วันนี้เราอยู่ที่สยามกับงานรสดีมายนะครับผมก็ขอบคุณรสดีมายด้วยที่เชิญพวกเรามาให้เกียรติพวกเรามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมก็จริงๆเมื่อกี้ได้ทำอาหารด้วยรสดีมายก็บอกได้ว่าอร่อยจริงๆ
ครับผม อือฮึ
แล้วก็รสชาติก็คือแบบนุ่มนวลแล้วก็ เกลือก็ลดลง 15% ด้วยก็เป็น
ครับผม
product ที่ผมอยากให้ทุกคนลองกันครับ
ผมเชื่อว่ารสดีเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนไทยน่าจะใช้มาแบบในครัวไทยมานานแล้วผมแล้วก็ทีนี้เขามีแบบว่าสูตรใหม่ ซึ่งแบบผมว่าแบบเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากเลยผมแล้วก็สูตรใหม่ไม่ได้หมายความว่าเขาลด รสชาติหรือว่าความอร่อยหรือว่าความหอมคือมันยังครบอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันกลมกล่อมมากขึ้นครับผมใช่ครับก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูใช่ครับ
เมื่อกี้คืออร่อยเลยอร่อยจริงๆใช่ไหมคะ
อร่อยจริงครับอร่อยจริงๆใช่
อร่อยเลยครับ
อร่อย
ครับผม
ใช่ธรรมดาผมทำไม่อร่อยอย่างนี้
เลย หรอ
ใช่
ต้องมีรสดีไมล์เท่านั้น
ต้องมีรสดีมาย
ใช่คือผมประทับใจตรงที่ว่าแบบมันไม่ใช้เครื่องเคียงที่จะปรุงอะไรเลยมันมีแค่วัตถุดิบแล้วก็มีรสดีมาอย่างเดียว
อืม
แล้วก็อร่อยเลยครับใช่
อืมเมื่อกี้เรียกได้ว่าเป็นการช่วยกันทำหรือว่าคุณเจตเป็นคนทำคะ
ผมให้พี่เจทำเลยครับผมเขา
ตะกี้สิ่งที่ผมทำอย่างเดียวคือการ
ควงกระทะ
ทำให้มันสุกครับ <laughs> แค่นั้นเอง
เออ
ไม่ได้แบบว่ามีฝีมืออะไรมาช่วยขนาดนั้นเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ตวงมาให้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังพอจะเข้าใจว่ามันอะไรใส่อะไรก่อนอะไรหลังบ้างครับ
อือหือครับ
เออ
แต่ลีลาสะบัดกระทะคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดาตกเต็มพื้นเลยครับ
เอออย่างเท่อะ
ไม่ธรรมดา
ก็มั่นใจไปหน่อยเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ทุกครั้งเอ้าไม่ได้ทุกครั้งนี่หว่า
เออ
แต่อย่างน้อยก็ได้บะ
ได้บางครั้งมีบางครั้ง
มีบางครั้งใช่ครับผม
แล้วซูเชฟเป็นยังไงบ้างคะซูเชฟ
ซูเชฟ
ซูเชฟก็อย่างที่บอกประทับใจเพราะว่าแบบวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองแบบว่าไม่ถึง10อย่างแล้วก็ทำจานออกมาได้แบบว่าครบรสผมก็ ประทับใจในตัวพี่เขาด้วยว่านึกว่าเขาจะทำหกตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าเขาทำได้สองสามทีก่อนก็ดีมาก <laughs> ใช่
แต่ก็หกอยู่ดี
ใช่
อันนี้ภูมิใจเนาะ
อันนี้ชมนะใช่ใช่
ครับ
ภูมิใจ
ใช่
คุณเคยกินอาหารเมนูที่เขาทำมาก่อน
เคยครับผมก็ตอนที่เราออกรายการของเอเคอันนั้นก็คือเราทำร่วม
เอแคร์
อ่า
กันนะผม
ครับ
อันนั้นก็อร่อยใช่
อืม อ่ะงั้นฝากรายการค่ะกับรสดีมาย
ใช่
ครับผมก็สำหรับรสดีมายก็ฝาก product ใหม่ของเขาด้วยนะครับก็เป็น product ที่ จริงๆเรียกว่าพัฒนาก็ไม่ถูกผมว่ามันแล้วแต่ว่าใครชอบอะไร ก็ product นี้เขาจะลดเกลือลง 15% นะครับแล้วก็ รสชาติก็จะกลมกล่อมเหมือนเดิมนุ่มนวลเหมือนเดิมยังไงก็ไปลองกันได้ผมลองแล้วอร่อยจริงๆครับ
อืม ก็อย่างที่เขาเปลี่ยนชื่อเลยนะผมมายก็หมายความว่าแบบความแบบกลมกล่อมนุ่มนวลนะครับผมก็สมชื่อจริงๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณรสดีมายที่ชวนผมกับพี่เจตมาวันนี้แล้วก็ได้สนุกกับแฟนๆทุกคนนะผมเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้ทำก็ทำอาหารก็สนุกครับผม
อืมเมื่อกี้ถ้าใส่ผ้ากันเปื้อนมันเหมือนแบบสิ่งนั้นเหมือนกัน
สิ่งไหนไม่ใช่
เหมือนเชฟกับซูเชฟ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อย่างเดียวเลยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเลย
อ๋อเหรอ
อืม
ภาพในหัวผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นภาพอื่นนอกจากเซฟเชฟเซฟเชฟอะไรวะ
เออ เออเออเชฟ
เชฟกับซูเชฟ
เซฟกับซูเชฟครับ
เออคิดว่าแฟนๆเราจะเห็นภาพเหมือนกันกับเราไหมว่าเป็นเชฟกับซูเชฟเนี่ย
ผมไว้ใจเรื่องการจินตนาการของแฟนๆเราอยู่แล้วครับ
ใช่
เออ
ว่าไม่ว่าเราจะเดินออกมาด้วย
ครับผม
เสื้อกล้ามเสื้อบอลหรืออะไรก็ตามเขาสามารถ
เขาทำได้หมดครับผม
ไปคิดต่อได้สนุกสนานของเขา
ใช่ครับผม
เขาสามารถบอกได้ว่าเหมือนสิ่งนั้น
อะไรก็เหมือนสิ่งนั้นได้สำหรับเขาหมดเลยครับ
ได้เลยครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าเราจะเดินออกมาด้วยชุดอะไรก็เหมือนไปหมด
ใช่
เออ
มันมีอะไรที่มันเหนือจินตนาการของคุณนะ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ดีมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไร การหาทางออกของเขา
อ่
อืม
ใช่
าเออแสดงว่าเราเองก็เข้าไปส่องบ่อยใช่ไหมว่าเป็นแฟนเขาแบบว่าพูดอะไรถึงแบบเราบ้างหรือเอาเราไปทำอะไรบ้าง
อ๋อ
เราไป
<laughs> เอาอะไรไปทำอะไร
ไปอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง
<laughs> ครับผม
แปลก
อ่ะก็มีเห็นบ้างครับผมใช่ในแท็กส่วนตัวอะไรเงี้ยที่เราเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับก็
ก็ เห็นบ้างเห็นบ้าง
เรียกได้ว่าแบบไป ดูเพราะว่าแบบสนแบบ curious ภาษาไทยแบบว่า
ก็สงสัยสงสัย
สงสัยใช่ผมดูด้วยความสงสัยครับใช่ผม
ๆอืมแล้วพอไปดูเป็นไง
ประทับใจ
ประทับใจ
<laughs> ครับผม
เออมันยังไงประทับใจยังไงบ้าง
ผมชอบความครีเอทีฟของเขาคือ
ครับ
อ่า
แบบดูแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าเขาดูมีความสุข เขาทำแบบเขาแบบเขาคิดครีเอทีฟแล้วก็เขา happy เขาสนุกกันเองผมก็ดีใจที่เขาสนุกกันนะครับ
คุณพอจะทราบถึงจักรวาลท่านทูตไหมคะ
อะไรนะฮะ
อ๋ออ๋อเคยเห็นเคยเห็น <laughs> ใช่เคยเห็น
จักรวาลท่านทูต
อ่า
ท่านทูตและพี่ท่าน
คืออะไรครับ
เขาบอกว่าคุณน่ะเหมือนท่านทูต
อืม
ทูต
เออ
ทูตแบบทูต
ด้วยทรงเราไงแบบว่าแบบ
ทูตแบบทูตนักการทูตเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อเหรอแล้วใครเป็นทูตบ้างฮะ
ก็คุณ
พวกเรา
คนเดียวเลย
ใช่คนอื่นจะเป็นอสม
อืม ตำรวจ
อสมสสตำรวจ
อ่าฮะใช่เคยเห็นแล้วนะเว็บไทยอยู่ใช่
อ๋อเหรอฮะอ๋อผมเห็นแวบๆแต่ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไรไง
แล้วอย่างเบิ้ลเห็นอะไรบ้างเขาเบิ้ล
ก็ตามที่เมื่อกี้พูดมาก็เห็นว่าเป็นเหมือนเป็น เรียกได้ว่าด้อมรวมแล้วกันใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้แค่นั้นจริงๆแต่ว่าก็เหมือน
ด้อมรวมเราเป็นทูตเหรอ
ไม่พี่คือแบบว่าเขาเอารวมกับคู่อื่นที่แบบว่าแบบ ด้วยทรงด้วยลุคของเราว่าแบบเออตำแหน่งว่าเขาทำอะไร
อ๋อใครอยู่ตำแหน่งอะไร
ใช่ใช่ใช่
ในรัฐสภานี้
แต่ละคน
อ่าฮะแบบ
ลงอสม
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าด้อมเราชื่อดินสอนะ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันใช่
หรอ
ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง
อืม
เออ
เมื่อตอนที่ไปงานนู้นแล้วกลับมางานนี้เนี่ย
เออ
เพราะอะไรอะผม
ใช่ เพราะว่า 2B มันเป็นดินสอไงเพราะ7 7B มันก็เป็นความเข้มของดินสออะไรอย่างงี้
ว้าวครีเอทีฟมากเนี่ยที่ผมชอบ <laughs> อะไรแบบเนี้ย เอออะไรแบบเนี้ยชอบชอบ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเก่ง
ไม่เออไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเรียกแบบเป็นชื่อด้อมว่าแบบ
ดอมดินสอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
อืม อืม
ใช่ผมเลย ประทับใจในความ
ครีเอทีฟ
ครีเอทีฟและอีกทางหนึ่งคือประทับใจในความ
อืม
พยายามหาทางออก ในทางตันที่มันเจอมาตลอด เขาก็พยายามหารูออกมันไปให้ได้
<laughs>
อืม
ใช่ครับผมว่าเขาก็น่าจะสนุกเหมือนกับที่เราเห็นเขาและเราก็สนุกครับผม
อ่า งั้นแบบนี้อนุมัติเป็น official เลยไหม
ได้ครับแล้วแต่เลย
ได้เลย
แล้วแต่ครับใช่ครับผม
แล้วแต่ถ้าแบบทุกคนตรงนี้โอเค
อืม
อืม
ก็เรียกกันไป
วันนี้เจอกับแฟนๆทั้งวันเลย
ครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
happy มากครับผมเพราะว่ามีแฟนๆหลายคนที่เขาตามมาจากตอนเช้าอะไรเงี้ยครับเราก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่แบบว่าฝนตกด้วยอะไรเงี้ยเดินทางก็เดินทางในเมืองเนาะมันก็ลำบากแต่ว่าเขาก็ยังมาให้กำลังใจเราผมรู้สึก
อ่า
แบบ มันเกิน ความคาดคิดที่ผมจะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เกินคำบรรยาย
เกินคำบรรยายใช่เพราะผมไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบว่าทุ่มเทกับเราขนาดนี้ผมก็ happy มากที่มีแฟน support ครับผม
ก็เช่นกันครับก็ดีใจที่แบบเราเจอเขานานๆเราเจอเขามารวมกันแล้วก็แบบ
เนาะ
เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ เขาก็น่าจะอยากเห็นแบบเราออกงานสองคนอย่างเงี้ยแหละแล้วมันบังเอิญว่าวันนี้ดันมีสองงานติดกัน ก็ดีใจด้วยแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยว่าแบบมันไม่ได้ใกล้อะครับมัน
อืมใช่ ทั้งฝนทั้งร้อน
ใช่มันมาจากฝั่งธนกลับมาฝั่งนี้อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เป็นวันแบบที่นี่ก็มีงาน
ด้วยอะไรเงี้ยใช่
มี Pride Month Parade ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็น่าจะรถติดน่าจะมากันลำบากฝนตกด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้อยู่กันถึงตอนนี้ก็คืออยู่กันตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ก็คือมืดแล้ว
อืม ครับผม ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆครับผมก็ยังไงก็กลับบ้านกันดีๆรักษาสุขภาพด้วยครับ
มันเหมือนเป็นความอุ่นใจไหมเวลาเราอยู่บนเวทีแล้วเรามองไปแล้วเราจะเห็นแฟนๆเราอยู่กับเราแบบทุกที่เลยอ่ะ
มัน ใช่มันเป็น energy ด้วยผมเพราะว่าแบบผมรู้ว่าเขาก็เหนื่อย
อืม
แล้วก็มันเขาก็ยังแบบว่าส่งพลังเต็มที่มาให้เราผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันทำให้เราแบบว่าอยากส่ง energy กลับไปให้เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับ
นะ แล้ววันนี้เราก็เลย service เขาเต็มที่เลยเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้ทำอะไรแปลกไปจากที่เราเป็นนะ
เรียกได้ว่า อืม ใช่ครับผม
หรออย่างยิ้มแก้มที่ปกติ
ใช่ อันนั้นเงินมา
อันนั้น <laughs>
อ๋อเงิน <laughs> เออ
อันนั้นเงินมา ไออันนั้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง
ใช่ครับผม
อ๋อ
อันนั้นคือจะเกินความคาดหมายไปนิดนึง
อืม
ใช่ครับใช่
อ๋อ อืมได้จริงไหมคะ
ก็พยายามตามตัวอยู่
ใช่ผมแต่ว่าจำหน้าได้
อ๋อ อ๋อโลกเราคือขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้
ครับผม
อืม
โลกเราใช่ครับครับเงินมันเฟ้อฮะ
นะ
<laughs>
เอา feedback กันบ้างเมื่อกี้บอกว่า jet lag เนาะเป็นไงบ้างน้องออนิว
ครับผม ก็เดี๋ยวจะได้บิน EP หน้าผมก็จากเห็นในตัวอย่างนะเห็นตัวอย่างกันแล้วเนาะแล้วก็มีแขกรับเชิญ
อืม
ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครอยู่แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแขกรับเชิญที่ผม ประทับใจแล้วก็ชอบชื่นชอบพี่เขามากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขา
ใคร
เฮ้ย
ใครอ่ะ อ๋อ
ใช่ครับผม
อืมเอายังไงคุณไม่ได้ติดตามน้องออนิวเหรอ
ไม่ตอนล่าสุดผมยังดูไม่ทันเขาเพิ่ง
<laughs>
เมื่อวานซืนนี่เอง
<laughs>
ไม่เป็นไรเขาดูย้อนหลังได้ผมที่ True Vision Now ผม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็ ครับแต่ก็เห็นอยู่ ว่าตลกกัน
อืมได้ติดตามเขาไหมในบทบาทแบบน้องออนิวว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาเป็นยังไงบ้าง
ได้เห็นได้เห็นได้เห็นผมว่าก็เป็นภาพใหม่ๆที่คนได้เห็นไบเบิ้ลเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับไบเบิ้ลก็มีความมีอีก
อืม
part หนึ่งของตัวเองที่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้แบบขนาด all new แต่ว่าเขาก็ผมว่าเขาก็
อืม
นำเสนอมันออกมาได้น่าดู
อืม
ได้เหมาะกับเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็จะแหละเป็นเรื่องที่สนุกนะผมว่าตัวละครทุกคนไม่ว่าจะเป็นวายของเรื่องแล้วก็
อืม
dialogue บทต่างๆ มันสนุกอะเราดูในช่วงที่แบบเราไม่มีอะไรทำเครียดๆไปดูอะไรแบบผ่อนคลายกันบ้างก็ดูเจ็ตแลกได้
แต่ว่าเดี๋ยวปลายปีก็เตรียมเปิดกล้องเนาะของพวกเรา
ใช่ครับ
ครับผมก็ plan ของเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะผมแต่ว่า พูดได้เลยว่าแบบการ develop บทเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะมันก็ต้องใช้เวลาว่าเราจะไม่เปิดกล้องจนกว่าเราคิดว่า บทที่เรามีอ่ะมันพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแค่เกริ่นไว้ก่อนว่าแบบplan ของเราเป็นอย่างนี้นะแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่อครับผม
อืม
ใช่
ครับ
นะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม